วันที่ สิบหก เดือนห้า ปีหกแปด ครั้งที่ สิบหก บัดนี้วันที่ สิบหก เดือนห้า เป็นวันที่ สิบหก ที่ข้าพเจ้า Kemchart Tilokavichai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ ธารมาโนทานิปรามิหิจติสติยาวชีวังหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังสรณังจารามิโสตินาบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุวัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสัสสุนันตุสักขโมกทัง สัคเคกาเมจารูเปเขริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทิเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหาวทุมหิเขเตปุมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยะขะคันธพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจานังสาทโวเม สุนันตุธรรมสาวนากาโรยัมปทันตาธรรมสาวนากาโรยัมปทันตา ธรรมสาวนากาโรยัมปทันตา บทสวดบุพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานา สัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปมามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมเม ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุรีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยาวหังสัมมาสโมรสิ สริตวัตถุ วิเสสภูตังอัญโยยยุตตคุณโยควสัพปวตังอันสุมิตยัมหิปิตเถวยถา ติทันเตเอกังวินาตทิตะเรสามสัมภเวนโลกากถาจิจติเรนจัปตุภูตัง คัมภีราคัมภีรญาณวิสยังอธิตุตสัทถังวินยูหิปันติตชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถัน จุปะลัพพนียังเกสันจิสุทูวิทิตัง คุณกายตายนามนาเมหิยาว ชนะ ตายสุวิสุทธัมปิ สมุปปสตังมนสิสุทธปัสสะทฐานังปุญญาทินะ กานามัสสมุตตมะปุณณภูมัง ทุขาปมุจจ นามุขาสารนังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชเนยัง นิพพานสัจจิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมะโยธนสิทธิ ยาจะสาธุหิอัตถกุสเล หุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังขมณียเมวตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัม หรตินทิวังคะเนคะนเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสสตังสุปตัน สุปสันนจิตตาตถานุภา นุปาริจริยาตถารตา ปุญเญนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวาติโหตุเยโยใจถะ ธัมมวินยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตตราภิสัมมาโย นิยโตสุภชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหนตุ วัตถุตเย ปริจิตโตสุ ปะ สาธกาโร นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมะลาปกโตสมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมาชนะตัง วิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสนาทันจะวินยกันจะสัน ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุธรรมโมชะทะโชโย วิยตสุสาธุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมะขังนิยานิโก ธรรมทารสทาดีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมโมวรันตังศิรสานามามิโมหะปทารัง อุปสันตถาหังสันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุสาธรรมเสนัง สุขตานุโยโคโลกัสสะ ปาปูปะกิเลสเตชาสันโตสยังสันตินิโยชโกตสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิถิงตันเตชะสาเตชยเสติโหนตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนะโมการะอัตถกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตะเสวเตนิทนะโมมหาสังฆัสสาปิ วิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมา ตายารั ทัสสะรัตนตยาสสาธุกังนะโมโอมัตกาติตาสตาสาวสุทยาสาปินะโมการปภาเวนะวิคาสันตุภัทวานะโมการานุภาเวนะสุวาติโหนตุนะโมการสเตเชนะ วิธิโหมิเตชวาเตจะอัตตปมาการุสตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังฆามา พยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหันตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตังโหนติภควันตันตสนายภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตังโหนติภควันตันตสนายภิกขุสังฆัญจะ เยนุนะมะยัมปิเยนะภควะเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวะภควะโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินะมะภะระวะปุริโสสมิชิตังวะปะหังภาษาเรยาภาษาริตังวะปะหังสมิชยะเอวเมวะสุทาวาสิสุ เทเวสุอันตรหิตาภควะโตปุระโตปตุระหังสุ เยนุนะมะยัมปิเยนะภควะเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวะภควะโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินะมะภะระวะปุริโสสมิชิตังวะปะหังภาษาเรยาภาษาริตังวะปะหังสมิชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุนตระหิตาภควะโตปุระโตปตุระหังสุวัตโขตาเทวตาภควันตังภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐสุเอกมันตันทิตาโขเอกาเทวตาภควะโตสันติเกมังคาถามาภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาคาตัมหอิมังธรรมสมยังทักเขตายาวะปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควะโตสันติเกมังคาถังอาภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนสุกัมมกังสุ สารถิวเนตันนิขเหตวะอินทริยานิรขันติบัณฑิตาติอัตโขอปราเทวตาภควะโตสันติเกมังคาถังอาภาสิเชตวะขีรังเชตวะบริคังอินทเขรังโอหัจจมณีชาติจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควะโตสันติเกมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณคตาเสนเตขมิสันติอภยภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาเยปุเนนะสันนิปติตาตถาคตังสนายภิกขุสังคัญจะ เยเวเต ภิกขเวเหสุงอติตามัทธานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปนิตาเหสุงเสยถาภิ มหังเอตาระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปนิตาภวิสันติ เสยถาปิมหังเอตาระหิอจิขิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจสสุภควายตถาวจาสิโลกมนุษย์กัสสามยถาภุมาตัสสิตาเยสตาขีข้าพรัง เฮ้ยตาตา สมาหิตาปุถุสีหาวสันเลนาโลมหังสาวิสัมปโนทาตามนัสสาสุทาวิปัสสานมนาเวลาพิญโยปจาสเตยตวามเนกเวรวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาวิกันตาเตวิจานาถาภิกขโวเตจัตตามมังคนุสุตวะพุทธัสสะศาสนังเตสัมปตุคาหุย ยานังอมนุสานังทัสสนังอเปเกสตามัตถุงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอกิสาสานังอมนุสานังทัสสนัง มัทสุงอเปเกนันตมัตถุงทิสาสภาบุราหุตันจสพังอภินยาวิคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสาสาวยขาภุมากเวราวัฏวายติมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวานัง ชสหาสายเหมวตายขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวานังสัตตาคิราเตสาสายขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวานัง อิเจเตโสราสสาสายขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวานัง วิสามิตามัจจสตายะขานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวานังกุมพิโรราชาไขโกเวปุลลสานิเวสนังพิญโยนังสตสาสังยะขานังปีรูปสติกุมพิโรราชาไขโกโสภคสามิติวานังปุริมันจัตติสังราชาตถาโถปสาสติคันธภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตสาภะโวอินทนามามหาปราอิติมันโต ชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวานังทักขินันจัตติสังราชาวิรุณโหตปสาสติคนพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตสาภะโว อินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวานังปัจฉิมันจัตติสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตสาภะโวอินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวานัง อุตรัญจัตติสังราชากุเวโรตปัสสาสติคันธภานัง กุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตสาภะโว อินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวานัง ปุริมัติสังทะโต ทัตตระโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาชัมมันตาตโรติสาทันทานมานาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมยาวิโนทัสสะอาคุวันจนิกาสถามายากุเกนทุวิทุเวเกนทุวิทุจวิทุโตสหันจันทโนกามเสโตจกินุคันทุนิคันทุจปานาโทปมัญโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจักขันทพลวโรราชาชโนสโภอคุมันจสิโขเจวติมพะโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสารุชวิ โมทมานาภิกมุมภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคุณาภาษานาคาเวสาราชาตัสกากัมพระสัตตราโคปยาคาสายาติพิยามุนาตรัถาอาคุณาคายาสสิโนเอรามโนมหานาโคโสบาคาสมิติวนังเยนะคาราเชสาสานุจิติภาทิชาปภีวิสุทธจักขุเวหายสเตวนมัชฌาปิตา จิตาราสุปนัยเตตสานามังอภยตถานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกาสีปโตสันหาอิวาจาหิปวะหันตานาคาสุปนาสารมะกังสุปทัง ชิตาวชิรหะเถนะสมุทังสุราสิตาภัตตรวสพเสเต เสเต อิทิมันโตชุตยสสิโนการกัญชามาพิชมาอสุรธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสาสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนมกาสาเนหิตวะภริเสนังราหุพัทมุปะขโมสมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติงวนัง อภสเทวาปัทวี ปัทวีจัตเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาสโมจยสสะสะเมตตากรุณากายิกาโอเค อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนันตวานิโนอิติมันโตชินมันโตวานันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกมุมวิขุนังสมิติงวนัง เมนุจเทวาสาริจะสมาจทุเวยามาจันทสุปนิสา จันทมาคูปรคิตา สุริยสุปนิสาสุริยมาคูปรคิตานาคาตานิปรคิตาวาคุณันทปะหากาวาสุดังวาสวเสโทปัสสโกภาคาปรินทโท ทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนันตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกมุมภิกขุนังสมิติงวนัง อัตถคุณสาปุเทวาชรมคีสีขาริวาทิตกาจะโรชาจะอุมาปภานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะสุตตาจะเนชกาสุริยรุจิราอคูอคูวนาสาวนีสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนันตวานิโนอิติมันโตชิตมันโตวโนโตยสัสสิโนโมทมานาเปกมุมิคุนังสมิติงวนัง สัมมนามหาสัมมานามานุสามนุสุตตมาคิตาปตุสิกาอคูอคูมโนปตุสิกา อัตถคูหารโยเทวายจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสตากายาสเพนันตวานิโนอิติมันโตชิตมันโตวโนโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุมิคุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหารุณาอาคูเวคณะสาสหโอทาตาไคหาปโมขะอาคูเทวาวิจักขณะ สถามตาหาราคาชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสตากายาสเพนันตวานิโนอิติมันโตชิตมันโตวโนโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุมิคุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามาคันธกาจายสัสสิโนลัมพิตการามาเสถาโชติมานาจะอาสาวานิมานะเตโนโคอัฏฐาคุณปรินิมิตา ทัสเต ทัสสะทากายาสพเพนันตวันนิโนนิทิมันโตชิติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสพเพนันตวันนิโนวนามันวเยนะคันสุเยจัญญาสติสาสหวัฏสาติมะเขลังโอคาตินมนัสสวังอุนันทเขโมคตารังนาคังจันทังวาสิตาสิตัง สุภมาปรโมโตจัปุตาทิมโตสหสารังกุมารโรติโสจัสโสปะคาสมิติงวนัง สาสพามะโลกานังหัมพามะพิติตติอุปปาโนชุติมันโตปิสมาขยยสัสสิโสทัสเสถาอิสราโคปจ ปัจเจกสวัสวัติโนเตสัญจมัสโตอาคาหาเรโตปริวาริโต เตจัสสะเพภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมารัสเสนาภิกามิกาสาพนาสานัทิยัง เอตาคานันตาพันธถาโลคินะพันธุมุตุโวสมันตาปริวาเรธามาวัมจิตาโกจินังอิติตาธามาเสโนกันหาเสนังอภิสยิปณินาตระมหาจัสสารังกตวานะเพระวังยถาปุสโกเมโคตนยันโตสวิชุโกตถาโสปัญจทาวติสังกุโตสยังวเส ตัญจะสัพเพงอภิญญายะวะขีตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมนะเสนาภิกัง กันตเตวิชนาทภิกขโวเตจะตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตราคีหิ ปกามุงในสังลมบัมพินชยุงสเปวิชิตสังขามาภิยติตายาสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวะโสจะปุเพ ปุเพจักตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทีจาเอตามังคลมุตตมังพาหุสัจจจะสิปัญจมินโยตสุสีคิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตามังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตาทารสสังโฆอนากุลาจกัมมันตาเอตามังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังขโหอนาวชานิกัมมานิเอตามังคลมุตตมัง อรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธาเมสุเอตามังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจักตุปุญญาตา กาเลนะธรรมสวะนัง เอตามังคลมุตตมังคันติจะโสวัจจสตา สมานานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมจะสากัจฉาเอตามังคลมุตตมังตาโปจะธรรมจริยัญจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตามังคลมุตตมัง ปุทธสโลกัมโลกธรรมเมหิกิตัง ยสนกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตามังคลมุตตมังเอทาทิสานิกตวานะสัพพธรรมปาริสัชชา สัพพทะโสถิงคชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหิ ยังกิจิวิตัง อิ ทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอิทิอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตัง ท ยทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิโหนตุอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุสัมพุทธเสโทปริวันนยี สุจิงสมาธิมานันตปารัน ติ สมาธิมานันตะริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโม นะวิชชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคคลา อัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนตุเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกา เอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตา มนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมนัสสา โคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหสัตลัทธามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนางปุรานังนวัง นาทิสัมภวังวิรัตต จิตตายติเกภวิสมิงเตขีนาปีชาอวิรุณหิฉันทานิพินทติ นิพินทติ สันทานิพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตหเวชิตังสยโยยาจายัง อิตราปชาอัตตทันตัสสะโปโปสัสสะนิจจัง สัญญ ตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังยา กะยิรา ตถารูปัสสชันตุโนบทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตา ชาณตาปัสสตาอรหัตตาสัมมา สัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสส เวนะมา ปรมปรายมา อิติกิรายมา ปิตกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมา อารา อาการปริวิตเกนะมาทัช ทพินิชานะขติยมาภพะ โลปตายมาสมโนโนครุยถา ยถาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยาถะอิเมธมากุสราอิเมธมาสวัชชา อิเมธมาวินยูคราหิตาอิเมธมาสัมมาตาสัมมาทินนา อหิตายาตุขายสังวัตันติยถาตุเมเห ตุเมเหปัจฉเหยาถายถาตุมเหอัตตะเนวชาเนยาถาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนวัชชาอิเมธมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธมาสัมมาตาสัมมาทินาหิตายสุขายสังวัตันติ อัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัญชวิหเรยาถาติ บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวมะปมายุงชารูปนีตัสสนะสันติเตตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราธาสุขา วหานิอุปนียติชีวมะปมายังชารูปนีตัสสนะสันติตานา เอตัง ภยัง มาเรนะ เปขมาโน โลกามิสัง ปสาเถ ปะชะเห สันติเปโข โยถะ กาเยนะสัง ยะโม วาจายะอุทะเตจะสาตัง ตัสสะเป ตัสสะสุขายะโหติตัง ยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหะเวระขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติง คัจฉันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตักติกา เอตทัญเยยายะเมธาวีตังคันเหยยะอปัณณกัง พาหุงเวสารนังยันติ ปัพพตานิวนานิจะ อารามรุกขเจตยานิมานุสา พยตัชชิตาเนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะสังฆัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขาสะอันติกะมัง อติกะมังอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมะคามินัง อัตตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคเมยานาปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตังปะหินาตังอัปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะพรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆใด บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมให้เนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด หาชเวกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสนเนมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาตาปิงอโหรัตตมะตังทิตัง ตังเม ภัทเทกะรัตโตติสันโตอัจฉิขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรัง อนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมมหิ มรณัง อนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง โลกัง โลกังสโกมหิกัมมาทายโย ทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขาปตาจะนินทุกขาภยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจาอัมเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตตุสีลังราขันตุสัพพทาภาวนามิรตาโหตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหารนาสิมีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภมันตุภูชิตาโสถิงการุนเตถวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกตุทานบาติ อุปาสกาคามาจะเตสานิคามาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภมันตุเตชราภุชาเยปิจอันตสัมภวา สังเสตชาตาอัปปโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคราสังโฆโหตุสมาโควาจาอิตายสุขิตายสุขายจะ อัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุถิงสัมปปุเนยามาธัมเมอ ริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภานามาเส ปุญญาสิทธานิกตสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานัน ปะปะมานะกา เยปิยาคุณมันตาจะไมหังมาตาปิทาปิตาทโย ทิฏฐาเมจัปปะยะติฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตเวริโนสัตตา ติฏฐันติโลกัสมิงคิเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกะ จตุโวกาลาสังสารันตาภวาภเว ญาตังเยปฏิฆานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับ นัปปชานันติเทวันเตสังนิเวทยุง มายาทินานะปุญญาณาอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนติอเวราสุขชีวิโนเขมะปทัสสะ ปทัญจะปะปนตุเตสาสะ สิชฌตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่งแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพเจ้าทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคือการอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงอันเกษมเสริฐขอความหวังดีอันของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้า เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ในพระเครื่องของข้าพเจ้าขอให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ